Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของ Binance นะคะ โดยการที่ Binance นะคะ อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ Binance NFT นะคะ แล้วก็ Binance NFT นะคะ มีในเรื่องของ การ support ตัว Coin ของ Sandbox นะคะ ซึ่ง Sandbox ก็เป็นเกมที่พวกเราก็น่าจะทราบกันดีนะคะ ว่ามีรูปแบบเกมในการออกแบบที่คล้ายๆกับ Minecraft นะคะ แล้วก็เคยอยู่ใน Ethereum Blockchain มาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นย้ายมา Polygon Blockchain นะคะ มันเป็นเกมในลักษณะที่จะต้องแบบทำการซื้อ land ของเขานะคะ แล้วก็ถึงจะมีสิทธิ์เข้าถึงเกมได้นะคะ แล้วก็ มีหลากหลายโหมดให้เล่นนะคะ ทีนี้ Binance ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Binance NFT นะคะ Sandbox ในการที่จะเข้าถึงมันได้ค่ะ มันไม่ใช่แบบเหมือนกับ Minecraft นะคะ แต่ว่ามันจะแบบ จะเป็นในลักษณะที่จะต้องซื้อ NFT นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นเกมนี้ได้นี่คือ จะต้องมีความรู้เรื่อง NFT อยู่ก่อนแล้วนะคะ ถึงจะมาเล่นเกมนี้ได้ ก็ถือว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้าง inclusive มากๆนะคะ เพราะว่า จะจำกัดจำนวนคนไว้เฉพาะคนที่มีความสนใจจริงๆ ไม่ใช่คนที่แบบ มาแป๊บๆ ไม่สนใจ NFT เลยแล้วก็จากไปนะคะ แต่ว่า ทีนี้เกมมันจะพัฒนาต่อไปได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเกมนะคะ ทีนี้ Binance NFT นะคะ ก็ได้ประกาศล่าสุดมานะคะว่าเขาหยุดการ stake Sandbox NFT แล้วนะคะ ตั้งแต่ ประกาศว่าจะให้หยุดการ stake NFT ของ Sandbox นะคะ ใน Binance NFT นะคะ แล้วก็ คำประกาศเนี่ยยังอยู่ใน Binance NFT อยู่นะคะ ยังไม่ได้ลบไป แล้วก็คำประกาศก็ได้เผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั่วโลก ส่วน การบังคับใช้นะคะ จะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ หมายความว่าตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เป็นต้นไปจะไม่สามารถ stake Sandbox NFT ใน Binance ได้นะคะ โดยการ stake Sandbox NFT นะคะ ก็คือการ stake land ใน Sandbox นะคะ ใน Polygon Network นะคะ แล้ว stake stake ในแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน Binance หรือเว็บไซต์ Binance นะคะ ก็เป็น ในภาคส่วนของ Binance NFT นะคะ ตรงนี้เนี่ย การ stake ที่มันถูกยกเลิกไปค่ะ มันไม่ใช่ว่ายกเลิกแค่ รายใหม่ที่จะเข้ามาหลังวันที่ ยี่สิบหก กันยายนเท่านั้น แต่ว่าคนเก่าที่เคย stake นะคะ ก็จะถูก บังคับให้ cancel โดยอัตโนมัตินะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปก็เขาก็จะ มีกระบวนการอัตโนมัตินะคะ ของทาง Sandbox นะคะ ในการที่จะทำการนะคะ cancel การ stake นะคะ ทีนี้ตัว Binance NFT นะคะ ก็จะหยุดการ support Polygon Network นะคะ แล้วก็จะบอกบอกว่า ถ้าเกิดว่า user เป็นไปได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ถอนก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมันเป็นการ reshape platform Binance NFT ใหม่นะคะ คือที่ Binance NFT ทำอย่างเงี้ยกับ Sandbox แล้วทำอย่างงี้กับ Polygon Network อะ เพราะว่าเขามีสาเหตุบางอย่าง อ่า แล้วก็เป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะ คือก็มันเป็นในเรื่องของการนำเสนอสินค้าของตลาดซื้อขาย NFT ของ Binance นะคะ ที่ว่าเขาก็มีกลยุทธ์ของเขานะคะ แล้วการ stake Land NFT อะค่ะ แน่นอนว่าทุกคนก็ได้ประโยชน์ แต่ว่า คือเขา Binance เขาคิดไปไกลกว่านั้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่นะคะ ตรงเนี้ยภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ หลังจากที่ ยี่สิบหก กันยาประกาศว่าห้าม stake เพิ่มแล้วนะ ยี่สิบเจ็ด กันยาใครที่ stake อยู่ ยังไม่ยอม unstake สักที อาจจะไม่ทราบแบบไม่ได้เปิดเข้ามาดูหรืออะไรก็ตาม หรืออาจจะทราบแล้วแต่ก็แบบ ก็ขอลองเสี่ยงหน่อยละกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็จะไม่ปล่อยไปนะคะ ก็ ยี่สิบเจ็ด จะทำการ unstake โดยอัตโนมัติ และ ยี่สิบแปด เนี่ย จะทำการคืน land ให้กับแต่ละคนนะคะ ที่ทำการ stake ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การ stake land แน่นอนว่าแบบไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เราจะมาโอน land ให้กับ Binance โดยที่เราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยอะเราก็จะได้เหรียญ SAND นะคะ เป็นคริปโตนะคะ เป็นค่าตอบแทน ก็ตามอัตราที่เขาให้ไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เขากำหนดไว้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ เราก็จะถูกคำนวณมาไว้ว่าอ่ะเรา stake land จำนวนเท่านี้ เป็นระยะเวลาเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เหรียญ SAND กลับมา เป็นจำนวนตามที่เขากำหนดนะคะ แล้วการแจกเหรียญ SAND คืนนะคะ ก็จะแจกเหรียญ SAND คืนพร้อมกับ land ที่ทำการ stake ด้วยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะ Binance NFT ก็มีโพสต์ใน X Platform นะคะ แนะนำว่าให้ติดต่อ Customer Support ของ Binance นะคะ ตรงเนี้ย การทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่ Binance เขาทำอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพราะว่าบริษัท Sandbox หรือว่า Polygon Network อะมีเหมือนกับปัญหาทางธุรกิจอะไรนะคะ ว่าว่าทาง Binance นะคะ ถึงขั้นที่ว่ารู้สึกว่ามันอันตราย มันเป็น Honeypot เป็น scam มันเสี่ยง มีข่าวร้ายอะไร หรือผิดกฎหมาย มันมันไม่ใช่ขนาดนั้นเลยนะคะ คือว่าทั้ง Sandbox แล้วก็ทั้ง Polygon อ่ะ มันปลอดภัยแล้วมันเจ๋งจริงนะคะ ยอมรับเลยว่ามันมาไกลขนาดนี้ได้นี่มันก็ฝีมือพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่า Binance NFT อ่ะ เขาพยายามที่จะ ผลักดันตัวเองอะค่ะ ให้เป็น ยักษ์ใหญ่ของวงการคริปโตนะคะ คือว่า ทาง Binance นะคะ เขา มีการ นะคะ ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวช่วงหนึ่งว่า มันมีช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ Binance delist เหรียญ ยู เอส ดี ซี เพราะว่าเหรียญ ยู เอส ดี ซี เหรียญหลักอะค่ะ มันอยู่ใน Ethereum Blockchain แล้วก็มันเป็นแบบ คือ Binance เนี่ย เขาทำอย่างนี้เพราะว่า เขารู้ว่าเหรียญ stable coin ที่คนต้องการเข้าถึงอะมีแค่ไม่กี่เหรียญนะคะ Tether มันก็แบบ เหรียญแบบ หยาบๆอันนึงอะนะคะ แบบว่า พวกวาฬใหญ่ๆ ที่เขาจะ ตุนซื้อ stable coin มาเก็บไว้อะเขาจะซื้อ ยู เอส ดี ซี กัน ไม่ก็ซื้อ บี ยู เอส ดี กันนะคะ เขาจะไม่ซื้อ Tether นะคะ เพราะว่า Tether คือ ตัว backup ของเหรียญมันนะคะ มันไม่ใช่เงินสด ไม่ใช่แบบ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ มันเป็นเหมือนกับ บี ที ซี บ้าง อี ที เอช บ้างนะคะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเงินดอลลาร์ทั้งหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยไว้ใจ แต่ว่า ยู เอส ดี ซี หรือ บี ยู เอส ดี อ่ะ มันเป็นเหรียญที่แบบคนไว้ใจกันมากนะคะ ส่วน เหรียญอย่างอื่นที่อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมอย่าง เหรียญ ที ยู เอส ดี อย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันก็คนก็ไม่ค่อยใช้กันนะคะ เหรียญใดก็ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม มาก็ วอลลุ่มก็น้อยลง คนถือเหรียญใดก็น้อยลงนะคะ ก็มีแต่ข่าวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยกลายเป็น ไฟระหว่าง ยู เอส ดี ซี วี เอส บี ยู เอส ดี นะคะ เพราะว่า Tether คือจะมีแค่แบบนักลงทุนรายย่อยที่ จำเป็นต้องซื้อ Tether หรือว่าซื้อ Tether มาเก็บไว้ชั่วคราวนะคะ แบบแต่คนที่จะสะสมระยะยาวเขาแบบ นะคะ ถ้าไม่ ยู เอส ดี ซี ก็เลือก บี ยู เอส ดี นะคะ ช่วงนั้นคือ Binance ก็เลย แบน ยู เอส ดี ซี นะคะ เพื่อที่จะ อยากให้แบบเหมือนเป็นการบังคับว่าถ้าคุณอยากใช้แพลตฟอร์มฉันต่อไป คุณต้องซื้อ บี ยู เอส ดี นะ คุณไม่ต้องไปซื้อ ยู เอส ดี ซี นะ เพราะว่า ยู เอส ดี ซี มันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกับเรานะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ Binance ก็ยอม ต่อรองนะคะ ยอม compromise กับเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ ไม่มาจุกจิกกับเรื่องนี้มากนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย Binance เขาคิดว่าเออ คือหลายปีมานี้นะคะ volume ใน Binance อะมันยังเป็นอันดับหนึ่งใน Exchange ต่างๆ แล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่ใน Exchange ด้วยซ้ำใน ตัวคริปโตต่างๆ เหรียญต่างๆนะคะ คือว่า หลายเหรียญเลยที่ Binance นะคะ คือเป็น อันดับหนึ่งนะคะ ใน volume สูงสุด volume สูงกว่า Uniswap อีกนะคะ สูงกว่า แพลตฟอร์ม Centralized Exchange แพลตฟอร์มอื่นอีกนะคะ นั่นก็คือ Binance อ่ะเขาเห็นว่า เออ พอมันเป็นในลักษณะนั้นเนี่ย แล้วตัวบล็อกเชนที่คนใช้กันมากที่สุดอะค่ะ มันก็จะแบบมีอยู่สองบล็อกเชนนะคะ ที่ว่าแข่งกันนะคะ ในเรื่องของจำนวน user มาก เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันก็ถูกเหมือนกัน ก็คือ Binance Blockchain กับ Polygon Blockchain นะคะ ส่วน Ethereum Blockchain อะพวกแบบหัวสูงแบบว่าเออยอมยอมจ่ายค่าธรรมเนียมแพงๆได้ ฉันมีเงินแสนล้านกว่าบาท ฉันจ่ายค่าธรรมเนียมแบบโอนครั้งหนึ่งหนึ่งพันบาท ฉันไม่เดือดร้อน แต่ฉันขอ Ethereum Blockchain แล้วกันนะ เพราะฉันชอบ หรืออะไรก็ตามแบบพวกนั้นนะเขาก็ใช้อยู่แล้วอะคุณก็ไปเปลี่ยนใจเขาไม่ได้ใช่ป่ะ แต่พวกที่ใช้ Binance Blockchain หรือ Polygon Blockchain อะเขาก็จะแบบเหมือนกับยังจะกลับไปกลับมาได้ค่ะ Binance เขาก็เลยถอดปลั๊ก Polygon Network ไปเลยนะคะ แบบว่าต่อไปแพลตฟอร์มแอป Binance อะจะไม่ support Polygon Network แล้วนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะให้ Binance เป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่ให้ Polygon เป็นที่หนึ่งนะคะ เพราะ Polygon ก็เป็น partner กับธุรกิจดังๆ มากมายนะคะ แล้วก็มีวิธีการพัฒนาบริษัทหรือตัวคริปโตนะคะ แบบที่ว่าค่อนข้างเก่งค่อนข้างก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ ทีนี้ Binance อ่ะเขาเริ่มจัดการกับ Polygon Network ผ่าน Binance NFT ก่อนนะคะ โดยการแบบเริ่มจากการ stake suspension นะคะ ก็คือการไม่ให้ stake ใน Polygon Network นะคะ ซึ่งมันเป็น NFT อะไรก็ช่างอะค่ะ ที่แบบ user เคยทำการ stake ใน Polygon Network มาก่อนนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับไปนะคะ หมายถึงว่า Binance อะจ่ายเงินให้ user อะเพื่อให้ user ใช้ Polygon Network อะนะคะ แล้วพอเวลาผ่านไปแบบ โอ้ user ทำให้ Binance อะคือเสียพื้นที่การครองตลาดส่วนใหญ่นะคะ Binance ก็เลยยกเลิกเลยนะคะ ห้าม stake Polygon Network อีก จะไป stake ก็ไปที่อื่นไป แล้วก็ถ้าไปที่อื่นอะแล้วเขาถูกแฮ็กนะคะ เป็น decentralized มาก ๆ เลยนะ เป็น DeFi เป็นอะไรก็ตามนะคะ เป็น DEX แล้วถูกแฮ็กมา ไม่รู้นะ ตัวใครตัวมันนะ คุณรับผิดชอบเองนะนะคะ ถ้าเกิดเป็น centralized exchange แล้วแบบมัน rug pull มันเป็นแบบ Huobi เป็นแบบ Hotbit เป็นแบบ Huobi ก็ยังไม่ rug pull สิ <laughs> เป็นแบบ Hotbit เป็นแบบไออันอื่นๆนะคะ แบบว่าที่เคย rug pull ไปแล้วอะนะคะ อ่า ตัว Z อย่างเงี้ย หรือว่าตัว Z คือตัวย่อนะคะ ไม่ไม่ใช่ชื่อแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ หรือว่าจะเป็น Celsius อย่างเงี้ย หรือว่าอย่างงี้ เอฟ ที เอ็กซ์ ถ้าคุณจะไปยุ่งกับของพวกเนี้ย ก็ความเสี่ยงคุณเองนะ แต่ถ้าคุณอยากจะได้อะไรที่ไว้ใจได้ volume สูง นู่นนี่นะคะ ก็มาหา Binance สิ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ คุณห้ามใช้ Polygon Network นะเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการบังคับให้ user ที่ชอบ Binance แล้วก็ใช้ Binance เป็นอะนะคะ ก็แบบต้องใช้ Binance Smart Chain นะคะ คือใช้ Binance Blockchain Binance Network เท่านั้นอะใช้ Binance แทน Polygon นะคะ แล้วก็แบบคนเดิมๆที่ชอบ Binance มาก แต่ว่าใช้บล็อกเชนของ Polygon นะคะ ก็จะเริ่มแบบออกจากบล็อกเชน Polygon เพื่อมาอยู่ใน Binance ต่อนะคะ เหมือนกับว่าจะยอมง้อ Binance แล้วก็ยอมให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้เลิกใช้ Polygon เพราะว่าการเรียนรู้การใช้ Exchange อื่นอะบางทีมันยากกว่าการแบบเลิกใช้ Polygon แล้วไปใช้อย่างอื่นแทนนะคะ คือการโอนมันก็โอนแป๊บเดียววะการ stake ก็กดแป๊บเดียว แต่การแบบเรียนรู้การใช้งานอะไรใหม่ๆนะคะ มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ นี้ก็ NFT ใน Polygon Network ที่ User ใครก็ตามทำการ stake นะคะ จะต้องทำการถอนทั้งหมดก่อนนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาเวลาเที่ยงคืนของเวลาตัว จี เอ็ม ที บวกศูนย์นะคะ ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็ หนึ่ง มกราปีใหม่นะคะ ตอนก่อน เจ็ดโมงเช้านะคะ เราจะต้องถอนนะคะ NFT ที่ stake ใน Polygon Network อ่ะ ทีนี้นะคะก็การมีกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่น การซื้อ การฝาก การ list NFT นะคะ ห้าม list ใน Polygon Network นะคะ คือถ้าคุณจะ list NFT ใน Polygon Network คุณไป list ใน OpenSea จะในไหนก็ก็เชิญนะคะ ทำไปเลย แต่ว่าใน Binance NFT Marketplace เนี่ยเขาจะห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีใคร list NFT เพื่อจะขายใน Polygon Network แล้ว list ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังขายไม่ออกนะคะ ก็การ list นั้นก็จะถูก cancel โดย Binance นะคะ ทีมงาน Binance ก็จะ cancel ให้คุณเองเลยนะคะ แล้วก็ NFT ก็จะคืนมาสู่กระเป๋าเรานะคะ ภายใน ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ เวลาตีสอง จี เอ็ม ที บวกศูนย์นะคะ ก็คือประมาณ เก้าโมงเช้านะคะ นี้ก็ตัว Binance NFT นะคะ ก็บอกบอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการคำถามอะไรเพิ่มเติมอะค่ะ ก็ถาม Customer Support ของ Binance เองนะคะ ซึ่งคนไม่ต้องถามเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแบบคือมันเป็นการแข่งขันทางธุรกิจนะคะ Binance ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้ แต่ว่าถ้าถาม Customer Support คุณก็ได้เหมือนกับคำตอบที่มันดูบอดๆหน่อยนะคะ คำตอบที่มันดูแบบเตรียมการมาอย่างดี แล้วก็เหมือนกับพิมพ์ออกมาดูเรียบเรียงกันแบบ ดูจะใช้เวลาเรียบเรียงคำพูดพอสมควรนะคะ คือ คือมันอาจจะดูปลอมก็ได้อะคุณเข้าใจปะมันอาจจะดูไม่ตรง อาจจะดู ไม่ไม่ใช่พูดกับเราตรงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องแบบก็ปิดบังความจริงอะไรบางอย่างที่ทาง Binance ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆนะคะ ว่าทำอย่างนี้เพื่อแข่งขันกับ Polygon นะคะ ตรงเนี้ย การ ทำอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นในเรื่องของ เรื่อง long term นะคะ ที่ทาง Binance ตั้งใจจะเข้ามามีส่วนแบ่งในตลาด NFT นะคะ เพราะว่าตลาดอื่นนะคะ Binance ก็ ทำได้หมดแล้ว แล้วก็แบบ อ่าอย่างเช่นการ stake นะคะ Binance ก็มีคนมา stake มากมาย แล้วก็ การซื้อขายเหรียญก็มีมากมายนะคะ อ่าทีนี้ NFT นอกจาก Ethereum คนจะนิยม Polygon กันนะคะ คนไม่ค่อยเอา NFT ใน Binance Smart Chain หรอกนะคะ แล้ว Binance อะคิดว่า NFT แบบมันเป็นเป้าที่สูงเกินไป Binance โค่นไม่ไหว Binance ล้ม Ethereum ยากมาก Binance ก็เลยไม่ทำนะคะ Binance ก็เลยเอาเป้าหมายที่ใกล้เคียงก่อนก็คือ อยากจะ มีคนสนใจ NFT ใน Binance Chain มากกว่า Polygon Chain แค่นั้นเอง แต่ว่าการจะทำอย่างเงี้ยมันจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาคนซื้อ NFT อ่ะเขาก็ไปซื้อใน Blur ไปซื้อใน ถ้าไม่ Blur ก็ไปซื้อใน OpenSea ใน LooksRare ใน อย่างอื่นนะคะ มากมาย เอ็กซ์ ทู วาย ทู อย่างเงี้ยนะคะ นี่ Magic Eden นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามคือ มันก็เสี่ยงมากเลยนะคะ คือมันจะเป็น เหรียญสองด้านเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือถ้า Binance ทำสำเร็จ Binance ก็จะแบบเจริญรุ่งเรืองมากทางเศรษฐกิจ ผลตอบแทนก็จะกำไรมหาศาลนะคะ แต่ถ้า Binance ล้มเหลวนะคะ ถ้าเกิดคนแบบไม่ฉันจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ฉันจะเลิกใช้แพลตฟอร์มแกออกไปเลยนะอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น Binance ก็จะเสียรายได้จำนวนมากนะคะ ในขณะที่ต้นทุนอย่างอื่นก็อาจจะมากนะคะ ฉะนั้น Binance ก็อาจจะต้องแบบทำการลดรายจ่ายนะคะ โดยการตัดสิ่งนู้นสิ่งนี้ออกไป Binance ก็จะเป็นบริษัทที่มีขนาดเล็กลงนะคะ นี่ก็แบบ ถือว่า มันเป็นการกระทำที่ Binance คือเล่นใหญ่นะคะ กับวงการ NFT นะคะ Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของ Binance นะคะ โดยการที่ Binance นะคะ อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ Binance NFT นะคะ แล้วก็ Binance NFT นะคะ มี ในเรื่องของ การ support ตัว Coin ของ Sandbox นะคะ ซึ่ง Sandbox ก็เป็นเกมที่พวกเราก็น่าจะทราบกันดีนะคะ ว่ามีรูปแบบเกมในการออกแบบที่คล้ายๆกับ Minecraft นะคะ แล้วก็เคยอยู่ใน Ethereum Blockchain มาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นย้ายมา Polygon Blockchain นะคะ มันเป็นเกมในลักษณะที่จะต้องแบบทำการ ซื้อ land ของเขานะคะ แล้วก็ถึงจะมีสิทธิ์เข้าถึงเกมได้นะคะ แล้วก็ มีหลากหลายโหมดให้เล่นนะคะ ทีนี้ Binance ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Binance NFT นะคะ Sandbox ในการที่จะเข้าถึงมันได้อะค่ะ มันไม่ใช่แบบเหมือนกับ Minecraft นะคะ แต่ว่ามันจะแบบ จะเป็นในลักษณะที่จะต้องซื้อ NFT นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นเกมนี้ได้นี่คือ จะต้องมีความรู้เรื่อง NFT อยู่ก่อนแล้วนะคะ ถึงจะมาเล่นเกมนี้ได้ ก็ถือว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้าง inclusive มากๆนะคะ เพราะว่าจะจำกัดจำนวนคนไว้เฉพาะคนที่มีความสนใจจริงๆ ไม่ใช่คนที่แบบมาแป๊บๆ ไม่สนใจ NFT เลยแล้วก็จากไปนะคะ แต่ว่าทีนี้เกมมันจะพัฒนาต่อไปได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเกมนะคะ ทีนี้ Binance NFT นะคะ ก็ได้ประกาศล่าสุดมานะคะว่าเขาหยุดการ stake Sandbox NFT แล้วนะคะ ตั้งแต่ประกาศว่าจะให้หยุดการ stake NFT ของ Sandbox นะคะ ใน Binance NFT นะคะ แล้วก็คำประกาศเนี่ยยังอยู่ใน Binance NFT อยู่นะคะ ยังไม่ได้ลบไป แล้วก็คำประกาศก็ได้เผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั่วโลก ส่วนการบังคับใช้นะคะ จะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ หมายความว่าตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เป็นต้นไปจะไม่สามารถ stake Sandbox NFT ใน Binance ได้นะคะ โดยการ stake Sandbox NFT นะคะ ก็คือการ stake land ใน Sandbox นะคะ ใน Polygon Network นะคะ แล้ว stake stake ในแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน Binance หรือเว็บไซต์ Binance นะคะ ก็เป็นในภาคส่วนของ Binance NFT นะคะ ตรงนี้เนี่ย การ stake ที่มันถูกยกเลิกไปค่ะ มันไม่ใช่ว่ายกเลิกแค่รายใหม่ที่จะเข้ามาหลังวันที่ ยี่สิบหก กันยายนเท่านั้น แต่ว่าคนเก่าที่เคย stake นะคะ ก็จะถูกบังคับให้ cancel โดยอัตโนมัตินะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปก็เขาก็จะมีกระบวนการอัตโนมัตินะคะ ของทาง Sandbox นะคะ ในการที่จะทำการนะคะ cancel การ stake นะคะ ทีนี้ตัว Binance NFT นะคะ ก็จะหยุดการ support Polygon Network นะคะ แล้วก็จะบอกบอกว่า ถ้าเกิดว่า user เป็นไปได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ถอนก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมันเป็นการ reshape แพลตฟอร์ม Binance NFT ใหม่นะคะ คือที่ Binance NFT ทำอย่างเงี้ยกับ Sandbox แล้วทำอย่างงี้กับ Polygon Network อะ เพราะว่าเขามีสาเหตุบางอย่าง อ่า แล้วก็เป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะ คือก็มันเป็นในเรื่องของการนำเสนอสินค้าของตลาดซื้อขาย NFT ของ Binance นะคะ ที่ว่าเขาก็มีกลยุทธ์ของเขานะคะ แล้วการ stake Land NFT อะค่ะ แน่นอนว่าทุกคนก็ได้ประโยชน์ แต่ว่า คือเขา Binance เขาคิดไปไกลกว่านั้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่นะคะ ตรงเนี้ยภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ หลังจากที่ ยี่สิบหก กันยาประกาศว่าห้าม stake เพิ่มแล้วนะ ยี่สิบเจ็ด กันยาใครที่ stake อยู่ ยังไม่ยอม unstake สักที อาจจะไม่ทราบแบบไม่ได้เปิดเข้ามาดูหรืออะไรก็ตาม หรืออาจจะทราบแล้วแต่ก็แบบ ก็ขอลอง